ครับ เครื่องบินกำลังสิออกตอนนี้ ผู้มาถ่ายนี่จักสิปลอดภัยบ่ มันสิระเบิดใส่บ่ เอามาเข้าเสียงข่อยบ้านบัวนี่ โอ้ บ้านแม่บัว พ่อใหญ่บัวซั่นเนาะ
ต้องไปนี่เลย
อ๋อ ต้องสิ ต้องก็ต้องกัน
ชั้นสอง
โอ้ย
ชั้นสอง ชั้นสี่
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับพี่เฮงเด้อ เราเป็นผู้ปรุง อยากเบิ่งหน้าเรา โอ้ เฮาบ่ถ่ายหน้าครับ เฮาถ่ายเอาแต่ตีนครับ นี่ตีนหนึ่งแล้วครับ
สองตีนนั่น
สอง เอานี่ หกตีนนั่น แปดตีนครับ
เก็บ เก็บ เก็บมาเอง
เชฟมาเองครับ บ่เสนอหน้าครับ บ่แม่นคนเอาหน้าไหว้หลังหลอก
บ่ได้เอาหน้าเฮ็ดครับ
เพราะว่าพวกหมู่ผมนี่มีแต่ซุมหน้าส้นตีนครับ ท่านสิมากินส้นตีนซุปเปอร์สิ หม้อก็ซื้อเองนะ โอ้ย เพิ่นบริจาค เอา เนี่ย ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเปียเด้อ เอา จั่งติดตาม ครับ มาอีกแล้วครับ เพิ่มตีนขึ้นมาอีกครับ เพราะว่าเฮาบ่ถ่ายเบิ่งหน้า ถ่ายเอาแต่ตีนครับ
ตีนมาพ่อนี่ก็มีหลาย ตีนมาพ่อ เอาแต่ตีน
แบบใดกัน
ผมมื้อนี้ผมเบิดก็บอกว่ายังมาแล้ว
ผู้ใดต้องการตีนครับ มาครับ นี่กำลังเดือดปุ๊บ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 อยู่
อันนี้กินหอยก่อน
กินหอย หอยมาจากแอตแลนติกเด้อ ทะเลน้ำลึกแอตแลนติก
มหาชัย หอยมาจากมหา
หอยนอร์เวย์ หอยนอร์เวย์
นอร์เวย์ โอ้ย
นอร์เวย์
เว้าขี้ไล่แล้วอินเตอร์นี่แม่
หอยนอร์เวย์
เออ หอยนอร์เวย์
อันนั้นเขานั่น
เพราะมันซีดี
เราสนใจคู่เนาะ
โอ้ย หอยมันงอกด้วยไหม
บักนาวมันก็หอมต่างกัน
บักนาว บักนาวที่น้อยลง
หอยนอร์เวย์ ปลาสวีเดน
ปลาสวีเดนครับ ปลาเฮาบ่ทันได้มาฮอด
โหระพาไว้ด้วย
เอา ไปยังว่าอัน
ได้
หอยโหระพาลงไปน้ำ
โอ้ หอย 200 แล้วก็ตีน 100 เบียร์สามขวด โค้ก 500 บาท
มันมาเกี่ยวกับ
ตีนคือสิพ่อร้อยเดียว ว้าย ตัวละ 72 เหรอ
โอ้ย แต่ข่อยส่องเบิ่งอยู่นี่ก็หลายตีนแล้วแหม คือสิบ่ถ่ายเห็นหน้าเด้อ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้เบิ่ง เพราะว่าโปรเจกต์เฮาอยากกินตีน แต่อ๋อ แม่นหยังเนาะบาดนี้ คือนิ้วกลางลอยๆ เลย โอ้ย เว้าเลี้ยงหอยก็สิสีกันโลดติ บ่ดีแล้ว อ้ายไส้กับเพิ่นเบิ่งตัวนั้นน่ะติ เอา บ่ วิธีเอาหมอยออกเฮ็ดจั่งใด
มันบ่มีหมอย
เอาหมอยออก เอาตัวใหม่มาดูนี่ เร็วๆ
เออ ตักเอาใหม่ ตักเอาใหม่
วิธีการเอาหอยออกเอาหอย
เดี๋ยวๆ เอาใหม่ เอาใหม่
เอ็ม เดี๋ยวจู่โจมมาหลาย น้องสาวนี่บ่กล้าเข้ามา
นี่นะ แต่ว่าพวกแกรีบกินนะ
เอาละ พ่ออยากกินละ
โอ้ย
เอา ที่เราไปตัวบ่นี่
ไปตัว
ค่อยก็อยากลงอยู่แล้ว อยากไปต่างจังหวัดเว้ย
จังใดก็แล้วแต่ครับ มาเบิ่งครับ ซุปเปอร์ส้นตีนครับ
เหลือบัก
จากพี่เฮงครับ เอาสูตรมาครับ
แต่ถ้าไปเหมือนอุเยนี่ โอ้ ไม่เอาไปด้วยแล้ว โอ้ ไม่ไหว
นี่คือซุปเปอร์ส้นตีน แต่ว่ารอให้เย็น
ขนาดพี่ประสิทธิ์พูดยังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย อุเย
โอ้ย มันออกกล้อง มันออกกล้องไว้
ยามมื้อแลง
เออ บ่เป็นหยังดอก
แต่
เพราะว่าคอนเซปต์คือเกี่ยวกับส้นตีนนี่ละ
เอ้า หอบผักมาตัวนี้
เดี๋ยวต้องให้
เอาหอบ
เชฟเฮง เชฟเฮง เพราะว่า
เขาก็หาเขาแล้ว
อันต้นแล้วแม่ เอิ้นพี่เฮง
จองคิวไป บอกเขาจอง
ต่อคลิปแล้วนี่ บ่คลิปดอก เอามา
สองรอบ รอบมื้อนี้รอบบ่าย มื้อนี้รอบบ่ายครับ
โอ้ย อย่าว่าบ่เปียเถอะ
รอบแลง
เบิ่งครับพี่น้อง จักสิเปียบ่เปีย ส้นตีนงอมางอมางอ
บ่ กะว่าสิกินดูกความนะ
เออ นั่นแหละ
ตื่นได้ป่ะนี่
โอ้ย เปียแล้ว เปียแล้ว เพราะฉะนั้น
อ้าว อยู่จันทร์ เอา ก็มีป้อมที่ได้วะ มันทำไม่ได้เราก็
โอ้ย หอมห่วยๆ
จ่ายบิลสดไปเลย เงินสดไปเลย
เอ้า
เปิดบิล
โอ้ย มันสิเข้าอันคอนเซปต์ข่อยนี่แหม เว้าเรื่องส้นตีนนี่
บัดทีนี้
เอางับฝาไป
บัดทีนี้ไปโทรหาพ่อใหญ่บุญเรือง อันนี้พ่อใหญ่บุญเรืองพาไปทำมาดิ เอ้า เวลารู้สึกกัน เวลามันคือของคือลงเวลาวะ เออ มันบ่ยากดอก เราค่อยจัดการเอง บอกอีก
อ๋อ